Like it, I like it, I like it. Don't matter how, what, when, who tries it, we out here vibing, we vibing, we vibing. Coming out, even when it's raining down.
วันนี้ก็ใส่คอนแทครุ่นแบมแบมนะครับสีน้ำตาลเพราะว่าไม่รู้ว่า Arina จริงๆแล้วเนี่ย ตายังไงแต่ว่าที่เห็นก็เหมือนจะตาน้ำตาลนิดๆผิวให้พร้อมฮะวันนี้ใช้ Marc Jacobs ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมือน primer ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยบำรุง ให้หน้าของเรามันมีความชุ่มชื้นขึ้นเลยของ Marc Jacobs อันนี้คือมันจะเน้นที่ว่าผิวแพ้ง่ายอย่างเงี้ยใช้ได้ แล้วก็เป็นสารสกัดจากมะพร้าวนะฮะ เนี่ยทาไปน่าจะรู้สึกเหมือนแบบทาแป้งทาอะไรเงี้ยติดดีแล้วก็ลง primer นะฮะตัวนี้เป็นตัว Professional นะฮะของ Benefit ลงอีกนิดนึงเพื่อเป็นการแบบว่าเบลอรูขุมขนของเรานะ เสร็จแล้วนะฮะใช้รองพื้น Infallible นะฮะตัวนี้รุ่นหลอดแหละของ L'Oreal เพราะว่าเราก็ต้องเน้นปกปิดนิดนึงนะคืออันนี้ลองใช้ครั้งแรกเลยแล้วผิวคืออยากจะให้มันดูแทนนิดนึงนะฮะก็เลย108
They point out the colors in you. I see 'em too, and boy, I like 'em, I like 'em.
เสร็จแล้วนะฮะใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะฮะ Age Rewind อันนี้เบอร์อะไรอีกแล้ว
Vibing, we vibing, we vibing. Coming out, even when it's raining down. Can't stop.
Shading เนื้อครีมนะฮะ number 5ของ Beauty Buffet หรือ Gino McCray ไม่ใช่เหลือของ Gino McCray นะฮะที่ขายอยู่ใน Beauty Buffet มาลง
Right now, I'm in a state of mind. I wanna be in the all the time.
ตามด้วย Marc Jacobs ตัวนี้เป็นไฮไลท์เนื้อครีมสีทองนิดเดียวนะในจุดที่เราต้องการไฮไลท์นะฮะ
And I'm picking it up. I just want you to come with me.
เสร็จแล้วนะฮะเราก็ต้องเซตด้วยแป้งฝุ่นวันนี้เลือกใช้ MTI Style Correction นะตัวรุ่น HD Powder นะครับในการที่จะเซต everything ใช้แม็กสีคองนะฮะในการที่จะเฉดหน้านิดนึงเฉดด้วยฝุ่นเก็บโครงหน้าให้ดูเป็นสายฝอ มาลองที่เขียนคิ้วใหม่นะฮะอันนี้ใช้เจล brow ของ Skin Food เบอร์ 2 นะก็เป็นเนื้อเจล ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงแต่อยากลองแล้วอะ ใช้คอนซีลเลอร์ของ Cosluxe เบอร์ 1 นั้น มาเก็บใต้ท้องคิ้วอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อความแบบว่าคิ้วมันจะได้เป๊ะ มาคาราคิ้วฮะใช้ของ Maybelline นะฮะสีออกเกือบดำเลยอะ แล้วลง primer เปลือกตาวันนี้ใช้ของ Urban Decay นะครับก็จะเป็นสีออกทองนิดนึง เลือกใช้ palette Marc Jacobs นะครับเลือกเอาสีน้ำตาลที่แบบว่า น้ำตาลสำหรับคัดเบ้านะเรามาคัดโดยที่เราจะคัดเป็นลักษณะเครื่องวงกลมโดยเริ่มต้นที่หางก่อนนี่เห็นไหมสักปุ๊บเราก็ถ้าเกิดเราจะสวิงหางเราค่อยแบบสวิงออก แบบ ออกช่วงหางนิดนึง แบบว่าตามันมีความแบบออกไปเหมือน Arina เสร็จแล้วเราก็ใช้แปรงเล็กๆนะต่อรอยต่อระหว่างข้างบนกับข้างล่าง หลักง่ายๆคือเราต้องเกลี่ยทุกอย่างนะฮะ
We vibing.
เสร็จแล้วนะฮะใช้ Peripera ตัว glitter เลยลงไปนะฮะที่เปลือกตาของเราตรงช่วงนี้ช่วงกลางตานะ
Your mouth. And if you don't know, then now you know it, babe.
เสร็จแล้วนะฮะใช้อายไลเนอร์สีดำของ Flawless Me นะกรีดเส้นนิดนึงนะครับเพื่อ
I wanna be in the all the time.
เสร็จแล้วนะฮะก็ใช้ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Innisfree Glitter นะ สีเงินเลย <coughs> เมื่อตีขนตา38ชั้นไปแล้วนะฮะก็ปัดมาข้างล่างนิดนึงใช้ของ Maybelline จ้ะ ขอปัดข้างล่างก่อนเนาะ ก็ใช้ของ Charlotte Tilbury นะฮะอันนี้สีเบอร์ First Love ก็ใช้ไฮไลท์ของกิวนี้เลยเบก้า
See him too, and boy, I like him, I like him, I like him.
วันนี้เราจะเขียนขอบปากนะฮะวันนี้ใช้แม็กสีอะไรวะสีโบโลดี้บาร์บี้เบบี้
Vibing,
ก็ทาด้วยลิปสีนูดนะฮะอันนี้ของนาแต่ว่าสีอะไรเนี้ยจะไม่ได้แล้วอะมันเหลาจนเหลือแค่นี้แล้วอะ
Shut your
แล้วขอทาด้วยกลอสของ Fenty Beauty นิดนึงนะ
know it, babe, yeah. Right now, I'm in a state of mind. I wanna be in the all the time. Ain't got no tears left to cry. So I'm picking it up, I'm picking it up. I'm loving, I'm living, I'm picking it up. I just